สวัสดีจ้า หมากเขาวัว หมากเขาควาย จะบอกว่า เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวจ้ะ เหมยได้มาอาทิตย์กว่าแล้วจ้ะ แต่ว่าเหมยมีความรู้สึกเฟลๆนะว่า คืออีกคนก็ตั้งใจจะทำคลิปเนาะ แต่อีกคนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจ เบิ่งดูจ้ะ หลุดออกเมิดเลยนี่เขานี่ ที่ได้มานี่ แล้วก็ไม่สวยนะ บ่อยากจะเว้าเลย แต่ว่าจะซิมก่อนจ้ะ แต่ว่าคือมือบ่กล้ากินแบบมีเปลือกจ้ะ เพราะว่าเขามียาง เขามียางนำพร้อม สั่งมาจากต่อต่อ สั่งมาจากต่อต่อจ้ะ เห็นเขากินก้อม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 กะทรงคือเป็นตาแซ่บแท้ ก็เลยนึกอยากกิน อืม อันนี้คือแจ่วที่เขาเอามาให้จ้ะ คือถ้าแจ่วที่เขาเฮ็ดมานี่มันน่าจะเป็นแบบว่า ถ้ากินแล้วมันก็น่าจะแบบเข้ากันและลงตัว เหมือนกับมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยที่เคยสั่งมา ถ้ากินเข้ากันแล้วมันจะแซ่บพอดี จะเบิ่งเด้อว่าเจ้านี่จะเป็นคือกันบ่อืม หมากเขาวัว หมากเขาควาย อืม เปรี้ยว มีรสชาติเปรี้ยว และที่ไม่กล้ากินแบบมีเปลือกเนี่ยจ้ะ เพราะเขามียาง อืม อ๋อ เปรี้ยว เหี่ยวๆ จะเป็นทรงอันบ่งามมาให้คักซะ ฉันก็เลยเฟล อืม แต่ว่าอย่าว่าเด้อ แซ่บอยู่จ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเปรี้ยว รสชาติเหรอ หอม มีความหอม มีเอกลักษณ์ในตัวคือความหอม อันนี้จะเป็นแกนกลาง อืม อร่อยอยู่อะอืมกรอบ อารมณ์เหมือน กินบักม่วงแบบจ้ะ กินบักม่วง เดี๋ยว <coughs> แต่ว่า อันนี้แกนมันก็น่าอ่อนๆ ก็น่าจะกินได้ อ่ะ กินคุณก่อน <laughs> ฝาด แกนมันน่ะบ่อย่า อย่าไปหากินเด้อ มันฝาด แต่ว่าหน่วยมันนี่กินแซ่บอยู่ อารมณ์แบบ กินบักม่วงอะจ้ะ แต่ว่ามะม่วงมันจะมีเนื้อแข็ง แต่นี่นะจะมีเนื้อแบบกรอบไม่แข็ง อืม บ่แข็งส่ำบักม่วง แข็งน้อยๆเนาะ อืม แซ่บ สำหรับ คนมักกินแบบ ของส้มๆ แซ่บ เบิ่งดู เบิ่งดู แทนที่จะ ได้มาแบบนี้ อืม อืม ได้แบบมีเขามาสี่อัน นอกนั้นมี นี่ ยิงเบิ่งอันนี้ เหี่ยว เหี่ยวคักเหี่ยวแน่ คนจัดก็ได้ บ่ใส่ใจกันเลย อืม อืม แซ่บอยู่ ขาดแต่ความใส่ใจนี่ล่ะ อืม ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ กินไปก็จ่มไปนำ ก็มันบ่งามเนาะ บ่คือจั่งที่ โพสต์งามคือหยังนี่ งามกว่านี้อีก อืม แบบมาฮอดมือเรา คือบ่งามหมดนี่ อืม ที่เหลือเนี่ย มันจะปอกเปลือกไว้ แล้วก็จะเอามาคลุกๆกับพริกเกลือ มันจะเฮ็ดพริกเกลือสูตรมื้อแหละ อันนี้ เพิ่นขี้ถี่บักพริกโพด มันบ่เผ็ด มันบ่จวด สำหรับมื้อแล้วมันต้องกินแบบ เผ็ดๆ มันค่อยจะแซ่บ อันนี้อย่ากินนะจ๊ะ ถ้าผู้ใด จะลองกิน อย่าไปกินแกนนะจ๊ะ มันฝาด มันไม่อร่อย อืม สำหรับ สำลักความแซ่บแซ่บอยู่จ้า เปรี้ยวจี๊ดจังใดมื้อนี้ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่นะจ้ามื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย